คัดลอกลิงก์ก่อนนะคะ เร็วมาดูนะจ๊ะ <laughs> เร็วเร็วเพื่อนก็มาดูสิ อ้าว เราก็เล่นกันเลยนะ มันหนึ่งนาทีแล้วอะ ไม่ต้องใส่อินโทรอินโทรหรอกเนาะ เล่น Minecraft กันนะจ๊ะ แต่เราไม่ใช้เจ้านี่เล่นนะ เราจะใช้ Blockman ก็ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นใน Blockman กันได้นะจ๊ะ ชื่อคลิสก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้ง เอ้าไม่ใช่ นี่นะเดี๋ยวจะจะเอาให้ดู จะเอาให้ดูว่า เอ่อ อันรหัสคริสคือรหัสอะไร โอ้ไม่ใช่รหัสสิ ก็คือมันจะเป็น เราหานะคะ เรา เราเอาชีวิตรอดนะจ๊ะ อยากได้ยศบ้าง ขอให้เจอก็แล้วกัน ห้องของคนไทย ห้องของคนไทย ขอห้องของคนไทย เราไม่อยากเล่นกับฝรั่งอะ เร็วสิ ห้องของคนไทย คนไทยสร้างยังเนี่ย คนไทยเขาไม่เล่นหรอ เขาไปกินข้าวเหรอ คนไทยชอบเอาชีวิตรอดนี่นะ เดี๋ยวเราลองไปดูสร้างดีกว่านะ เผื่อมีของคนไทย คนไทย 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 แล้วก็เกม พี วี พี ก่อน แต่เราเก็บ วี พี มาก พี วี พี พี วี พี เกมเล็กไปก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่ไง สงครามเตียงนอน เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน อืม เอาสงครามเตียงนอนนี่แหละดีสุด เอาอ๋อ อยู่นี่ เกมเล็กก็ยังดีกว่า เอ่อ พี วี พี นะคะ สงครามเตียงนอนก็ตีกันเล็กน้อยแค่นั้นอะ ตีกันเล็กน้อย หรือจะฆ่ากันเลยคะ ถ้าอยากเข้ามาเล่นด้วยก็เข้ามาเล่นได้นะคะ ใช้ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นะ เจ๊ นะนะเจ๊เจ๊เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์ ไม่มีเพื่อนออนไลน์ ก็เขาไปโรงเรียนกันเนาะ ก็ไม่ค่อยมีใครมาดูนะคะ skin เราขึ้นไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มี เบื่อก็เบื่อสิคะ เบื่อก็ช่างคุณเธอ เราขอปิดปุ่มเสียงแล้วเราปิดเสียงนะคะ คล้อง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  คล้องคล้องเกินไปหรือเปล่า นะอีอีเครื่องกากก็อย่างนี้เลยค่ะ เน็ตกาก เน็ตกาก โอเค skin ไม่ขึ้น skin ไม่ขึ้ เดี๋ยวขอทักก่อนนะคะ ฮะ ตายเองอ่ะ เราจะสวัสดีเครื่องกากนะ skin ไม่ขึ้นนะ เราสดใน YouTube อยู่อะ skin เราไม่ขึ้นนะ เราขอโทษนะ skin เราไม่ขึ้นจริงๆ ขอโทษนะเธอนะ เราต้องใส่ skin ไม่ใส่ skin เราก็อยู่ไม่ได้ เฮ้ย skin เราลบไปแล้วนี่หว่าเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวไปเอา skin มาก่อนแล้วก็จะกลับมาเข้าแชทนี้นะคะ ก็ <laughs> มี skin กบอ่ะเขาคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนทำ skin ให้เราทั้งหมดนะจ๊ะ นี่ไง skin เจอ skin แล้ว skin เราไม่ซ้ำใครนะจ๊ะ บันทึก เราจะบันทึก โอเคนะคะ skin เรา เนี่ยก็ทำได้แล้วนะคะ อ้าว นี่ไง เราทำได้แล้วนะ เราก็ฝึกเอานะ โอเคนะจ๊ะ นี่ไงเจอแล้ว ฉลอง รอรับแล้ว จุกจ้า ลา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  นี่เหรอ